โดยเนื้อหาตัวเนี้ยที่เป็นคดีเนี่ยแค่แชร์ แค่แชร์นะฮะไม่เม้นด้วย
ไม่ได้เม้นไม่ได้อะไรเลยแชร์อย่างเดียวอันนี้มันคือความประหลาดลักลั่นซึ่งไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรแล้วใครมันอาฆาตแค้นอะไรกับคุณอัญชัญนักหนา
ครับ
เนื่องจากคดีหนึ่งหนึ่งสองนะคะโทษนะคะขั้นต่ำมีโทษขั้นต่ำคือ สามถึงสิบห้า ปีต่อหนึ่งกรรมถูกตั้งข้อกล่าวหา ยี่สิบเก้า กรรมศาลลดให้ใช่ไหมคะเนื่องจากรับสารภาพก็ลดได้กึ่งหนึ่งก็เหลือหนึ่งปีหกเดือนต่อหนึ่งกรรม ยี่สิบเก้ากรรมก็ยี่สิบเก้าปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เดือนคิดเป็นปีก็จะ สี่สิบสาม ปีหกเดือน
ระยะเวลาก็จะเหลือน้อยลงเนาะเนื่องจากได้รับการอภัยโทษนะคะสองรอบคือถ้านับจากพศสองห้าหกหกอะค่ะป้าจะได้ออกปีสองห้าเจ็ดสี่ค่ะ ค่ะอีกสิบปีข้างหน้าตัวป้าว่าความผิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมันรุนแรงมาก กับสิ่งที่ที่เขาทำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวบทกฎหมายเนี่ยก็ได้มีการเขียน ดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายนะคะซึ่งองค์ประกอบของกฎหมายมีข้อยกเว้นด้วยซ้ำนะคะในกฎหมายเรื่องหมิ่นประมาทหรือองค์ประกอบของกฎหมายเรื่องอาฆาตมาตร้ายเนี่ยอาจจะต้องมาดูว่าการกระทำนั้นน่ะมันเข้าองค์ประกอบของกฎหมายด้วยหรือไม่ผู้ต้องหา จำเลยผู้ต้องขังในคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยในทาง กฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยก็มองว่าเป็นนักโทษทางความคิดโดยหลักแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ควรต้องถูกดำเนินคดี
เรารู้กันแล้วว่าในเรือนจำมันไม่ได้เหมือนที่บ้านเท่าที่เราคุยกันเนาะคุณป้าบอกว่าเราก็จะคิดถึงแต่เรื่องในอดีตเรื่องที่เราเคยอาจจะเคยมีความสุขมาก่อน หรือเรื่องที่ว่าเออทำไมเราต้องอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยกระทั่งแบบว่าการรับรู้เรื่องราวของเพื่อนๆในเรือนจำหลายคนก็เป็นหนึ่งในที่ทำแบบให้เกิดความเครียดได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแกจะฝากเรามาว่าแบบอยากขอบคุณทุกคนที่ไม่เคยลืมเรื่องราวของคุณป้าอัญชัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าแบบมีส่งของมาให้อะไรก็ขอบคุณมากๆจากคุณป้าอัญชัญ
อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ค้นพบว่าผู้ต้องขังในคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยโอกาสที่ได้รับการพักโทษเนี่ย น้อยมากนะคะยังไม่มีนะยังไม่ได้รับนะคะ คณะกรรมการพิจารณาพักโทษของกรมราชทัณฑ์เนี่ย มีแนวในการวินิจฉัยว่าไม่ได้รับการพักโทษเราเราเราพยายามที่จะยื่นอยู่บางคนที่ได้รับโทษไปแล้วหนึ่งในสามแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เช่นเดียวกัน
ด้วยอายุ หกสิบแปด ปีที่อยู่ในเรือนจำมาแล้วสักพักหนึ่งเลยอะค่ะข้อเรียกร้องที่เรามีถึงรัฐบาลไทยก็คือปล่อยตัวทันทีโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะค่ะซึ่งรวมไปถึง ผู้ขังคนอื่นๆด้วยเนาะเช่นแบบการคืนสิทธิการประกันตัว พยายามส่งกำลังใจเนาะหรือเขียนจดหมายมาหาซึ่งเราก็รู้สึกยินดีแทนป้าอัญชัญมากๆแล้วก็ป้าก็จะยินดีมากๆเพราะว่าเวลาแกเห็นตัวอักษรเนาะหรือเราไปเล่าให้ฟังค่ะแกรู้สึกว่าเออ คนยังไม่ได้ลืมแกอะไรเงี้ยเนาะใช่แล้วก็อยากบอกถึงทุกคนว่าทุกคนมีสิทธิ์อะค่ะจะมาใช้เสรีภาพเนาะในการแสดงออกและการชุมนุมโดยสงบอะค่ะซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของเรา
เราก็มีความคาดหวังว่าฝ่ายการเมืองพรรคการเมืองหรือรัฐสภาเนี่ยจะมีการดุลพินิจในการพิจารณาเรื่องพรบนิรโทษกรรมให้กับนักโทษทางการเมืองหรือนักโทษทางความคิดนะคะเราอยากให้สังคมไทยได้เรียนรู้ว่าการดำเนินคดีกับผู้ที่เห็นต่างทางทางการเมืองนะคะ ไม่ได้นำไปสู่การเป็นประชาธิปไตยหรือความเป็นนิติรัฐแต่อย่างใดก็อยากให้สังคมไทยได้เรียนรู้นะคะรวมกันถึงกับรัฐบาลชุดใหม่ด้วยนะคะที่ที่ที่มาจาก การเลือกตั้งที่เป็นความคาดหวังของสังคมนะคะ